ครับตอนนี้เราก็อยู่กับช่างจุกที่เชียงกลมนะครับ ก็พามาดูรถบักกี้ เป็น6x6 นะครับ ถ้าคนอยากได้ช่างจุกบอกว่าราคาประมาณ 250,000 แล้วก็ใช้เวลาสั่งต่อเนี่ยประมาณ 3 เดือน
ครับ
3 เดือนได้เลย ก็เดี๋ยวก่อนมาดูรายละเอียดขายของให้ช่างจุกหน่อย ช่างจุกเปิดปั๊มนะครับ อยู่ตรงนี้
ครับ
มาดูหน่อยดูหน่อย ปั๊มอยู่ตรงไหนเผื่อใครสนใจ
ปั๊มอยู
มาใช้บ่ริการ
ก่อนถึงเชียงกลมครับ
ก่อนถึงเชียงกลมอยู่ซ้ายมือเลยรีสอร์ทอะไรนะช่าง
ดงมณีฮะ
เลยรีสอร์ทดงมณีมาอยู่ซ้ายมือ
ดงมณีมาหน่อยนึง ครับ
ก็ชื่อปั๊มก็คือ
จอเจริญทรัพย์
จอเจริญทรัพย์นะครับ ก็มีทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล
ครับ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีมินิมาร์ทด้วยตรงนี้ ก็มาใช้บริการกันได้อ่ะไปดูตัวรถกันก่อน ก็ที่เห็นแต่ก่อนคันนี้มันเคยเป็น 4x4
ครับผม
อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น 6x6
6x6
ก็คือทั้งหมดเนี่ยคือขับเคลื่อน6ล้อเลย
ครับ ขับเคลื่อน6ล้อใช้งานได้จริงมี slow ด้วยนะ
โอ้โห ใช้งานได้จริง มีเกียร์ slow ด้วย
ครับ slow ทั้ง6ล้อ
6ล้อเลย
ครับ
แสดงว่าคือต้องขยายฐานตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ฮะ
มันบรรทุกได้เยอะขึ้นเลยนะ
ตัวนี้แล้วก็ขยายตรงนี้ออกมา
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มเป็นแหนบตับเดียวแต่รองรับ2คันตัวนี้
ชุด แหนบตับเดียวรองรับ2คัน
ครับ
อ๋อ แล้วก็
มี
แล้วไอเนี่ยเขาเรียกว่าเฟืองมันน่ะ ใช้ยังไงอ่ะ มายังไงสองต่อยังไงเนี่ย
เราก็เพิ่ม
อ่ะสองหน่อยสอง
เพิ่มเกียร์ ขึ้นมาอีกลูกหนึ่ง
อ๋อ
เป็นรถคันนี้จะมีเกียร์เป็น3ลูกครับ แล้วก
อ๋อ็
ตัวคันหน้าแล้วก็ดัดแปลงข้างใน
อืม
สลับเฟืองอะไรตัดต่อ
อ๋อ
ครับผม
ก็เป็นเฟืองเกียร์
เพื่อให้เปลี่ยนการทิศทางเปลี่ยนทิศทางการหมุนของมัน
เฟืองเกียร์มี3ลูก
ครับเกียร์มี3ลูกตัวนี้
เกียร์ 3ลูก
ครับ
เครื่องก็เป็นดีเซล
ครับผม ดีเซล 2L เหมือนเดิม
ดีเซล L 200ป่ะเขาเรียกกัน
ครับครับครับ
L 200ก็คือเป็นไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
L 200
ไอโตโยต้า 2L
โตโยต้า 2L อ๋อ
เครื่อง ครับ
คือเปลี่ยนละ
ครับ
เรียบร้อย ก็เครื่องก็อย่างนี้เลย
ครับ
คือ 250,000เนี่ยคือได้แบบนี้เลย ได้เครื่องได้อะไรด้วยใช่ไหม
ครับ
ก็ดูดีนะ เครื่องดีเซลก็ดีนะ
ดีเซลดี
แล้วทีนี้มันมีเทอร์โบป่ะครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ยังไม่มีเทอร์โบครับ
อืม
เพราะว่าเราเอามาใช้งานใช้งานตัวเองถ้าเกิดใครต้องการเทอร์โบหรืออะไรก็เราก็อัพเกรดขึ้นไปครับผม
ก็ เพิ่มได้ แล้วก็ทีนี้โช้คอะครับ ด้านโช้คตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นโช้ค ผมไม่แน่ใจว่าโช้คอะไรตัวนี้ มันก็เป็นโช้ครถเก๋งธรรมดาเรานี่แหละ
อืม
แต่ผมจำยี่ห้อไม่ได้
อืมอืมอืม
ไม่รู้อะไร ใช้นานละ
เฟี้ยวมากไซส์ยางเป็นไงบ้างครับไซส์ยางใช้ของอะไรกันเลย
ตัวนี้ 35ครับ
เขาเรียกว่าความกว้าง
มันเป็นเบอร์ฮะ
ใช่ไหม เบอร์ของมันเลยคือ 35
ครับผม เนี่ย35
อ๋อ เบอร์ 35
ยาง 35ขอบ16
ยาง35ขอบ16
ครับผม
ซึ่งก็โคตรใหญ่เลยอ่ะ แบบโอ้โหดูแบบเทียบกับกระบะเนี่ย
ครับ
นั่นผมว่าไซส์ผมใหญ่แล้วนะ <laughs> นี่เขายังใหญ่กว่าอีกนะนี่ดู
ครับ
โหเฟี้ยวจริงๆคันนี้ ก็คือมาใหม่หมดอ่ะก็คือตีขึ้นใหม่หมดเลยและไอ้กลมๆนั่นคืออะไรอ่ะช่าง
ครับ ตัวนี้เป็นแต่ลมเป็นถังลมของชุดแต่ลม
อ๋อนี่ชุดแต่ลมโหลั่นเลยคันนี้
ข้างหน้า
แล้วก็เบาะก็นั่งได้2คนบรรทุก
ครับ
ลำโพงได้ทกยางได้
ยางได้ลากพ่วง
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ลากพ่วงได้ด้วยเหรอ
ครับก็ชุดลากพ่วง
โหแสดงว่าแรงมันก็เหลือๆเลยเนี่ย
เหลือครับลากยางทีละ
นี่
ตัน5ได้สบาย
ลากตัน5โหนี่มันแบบ
ครับลากพ่วงตัน5ได้
น้องๆกับไอ้นี่เลยนะ
ครับ
โอ้โหเครื่องมันไม่น่าเชื่อนะดูรอบฝั่งนี้นะ ดู detail นะครับช่างสร้างไทยนะครับทำได้นะครับก็มีแบตก็คือย้ายมาอยู่ตรงนั้นละเรียบร้อย
ไม่ตัวนี้เป็นแบตเครื่องเสียง
อ๋อแบตของเครื่องเสียงแต่ที่จริงเครื่องเสียงเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ใช่ไหม
ครับแต่ แบ
อ๋อแบตจริงเขาอยู่ตรงนี้
ตจริงตัวนี้ครับ
ก็คือซ่อนเก็บงานดีอ่ะ เออเฟี้ยวดีว่ะ เออเก๋เก๋เก๋ แล้วก็อันนี้คือท่ออากาศ
ครับ
อ๋อก็บ้านๆเลย snorkel บ้านเราเลย เฮ้ยเก๋เก๋เก๋มากเลย แล้วก็เบาะก็คืองานทั่วไปเลย
ครับเป็นเบาะทั่วไปเป็นเบาะ
ตี
สร้างทั่วไป
เบาะสร้างคือเบาะทั่วไปเลยที่มีขายนะครับแล้วก็ใช้ได้จริงก็คือมันแบบ อย่างเงี้ย
เราเน้นอุปกรณ์ที่หาง่ายฮะ
เหล็กก็คือเหล็กแบบ ไหนเขาเรียก
เหล็กแป๊บดำธรรมดาแล้วเนี่ย เรามาดัดขึ้นรูป
ดัด แบบไหนดีอ่ะเขาเรียกดัดทรายปะหรือว่าไง
เรา ไม่ครับเรามาดัดขึ้นรูปเข้าเครื่องรีด
อ๋อก็ดัดให้มันโค้งตามเครื่องรีดทั่วไป
ดัดโค้ง ครับ ตามสเปคของเราที่เราต้องการ
ผู้สูงอายุก็อาจจะปีนขึ้นยากหน่อยเพราะมันไม่มีบันไดนะครับ
ครับ
ก็ต้องโหนกันแบบ สั่งได้นะใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ก็ถือว่าเฟี้ยวนะครับ
ส่วนของพัดลมก็เอามาไว้ข้างหลัง
เออแล้วมันจะหม้อน้ำอ่ะหม้อน้ำก็ย้ายมาหมดเลย
เพราะว่า ใช่ครับชุดหม้อน้ำชุดท่อเดินจากเครื่องมา เพราะว่าเราเน้นใช้งานด้วยครับเพราะว่า
เดี๋ยวส่องให้
ครับ เพราะว่า เวลาเราเข้าสวนยางถ้าเกิดเอาไว้ข้างหน้าไอ้พวกกิ่งยางพวกอะไรมันจะทิ่มหม้อน้ำเราต้องมาซ่อนไว้ตรงนี้
อ๋อ อันนี้คือใช้งานจริงนะครับเข้าสวนยางได้จริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ใช้งานบรรทุก ยางได้แล้วงานท่อครับเก๋มากเลยไปดูงานท่อกันต่อนะครับเท่มาก
ครับ
โอ้คิดได้ไงวะคันนี้ คันแรกมั้งผมเคยเห็นในเมืองไทยเนี่ย งานท่อมันของอะไรเนี่ยใหญ่มากเลยอ่ะ
ท่อ เราก็เน้นของที่ เหลือจากอู่ครับแล้วก็เราก็มาสร้างใหม่แล้วก็มาต่อเติม ตามจริงมันจะมีท่อนแค่นี้
อ๋อ
แล้วก็มาทำ เป็น
อ๋อ
<laughs> เดินท่อเดินอะไรเองแล้วก็เชื่อมเหรอเชื่อมใช้เหล็กธรรมดา
เฮ้ยเฟี้ยวคันนี้เฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริง
ครับผม
อ่ะเร่งเครื่องกันหน่อยดีกว่าดูควันดำดูอัตราเร่งกันนะครับ โอ้โหใช้ได้จริง รอบสุดเลยอ่ะอันเนี้ย โอ้โหหล่อมากหล่อมากคันนี้หล่อหล่อหล่อจริงเลย เผื่อใครสนใจครับเบอร์โทรหน่อย
ครับผมเบอร์โทรก็ 084 ครับ
084
799
799
7435 ครับผม
7435 ก็ติดต่อช่างจุกได้เลยนะครับ อยู่ที่เชียงกลมจังหวัดเลยอำเภอปากชมนะครับ
ครับผม
โทรมาสอบถามกันก่อน
ครับผมโทรมาสอบถามแล้วก็ตามสเปคที่เราต้องการ
แล้วก็ ตามสเปคที่ต้องการอยากได้นู่นได้นี่ก็
อยากได้เครื่องอะไร
อยากได้เครื่องอะไรคุยกันก่อน แล้วก็ โอนเงินมัดจำมา
ครับ
ก็แล้วก็เริ่มลงมือทำก็นัดส่งมอบ กันไป ประมาณนี้ผมก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางเฉยๆนะพามาดูรถ ที่แนวมาก โอเค ก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับ ขอบคุณช่างจุกมากครับ ขอบคุณครับ